ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโณเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่โดยในช่วงนี้อาตมาได้นำ ธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของอานิสงส์การให้ทานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้นะ อาตมาได้ รวบรวมมาจากที่ต่างๆในพระไตรปิฎกหลายๆเล่มหลายๆสูตรนะมาทยอย อ่านออกอากาศให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังวันนี้ญาติโยมมาฟังกันต่อนะ ซึ่งอาตมาก็ได้นำพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายสคาถวรรคเล่มที่1ภาคที่1อาทิตตสูตรว่าด้วยผลของการให้ทานนะเมื่อวันก่อน โยมฟัง สาธุสูตรนะสาธุสูตรเกี่ยวกับเรื่องของเทวดา มาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็มากล่าวคาถาเกี่ยวกับอานิสงส์การให้ทานวันนี้โยมฟังในสูตรชื่ออาทิตตสูตรว่าด้วยผลของการให้ทาน ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้เลย ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วเทวดาองค์หนึ่งซึ่งมีวรรณะงาม ยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นแล้วจึงอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเทวดาอีกเรื่องหนึ่งโยมที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้านะ เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เมื่อเรือนถูกไฟไหม้แล้ว เจ้าของเรือนขนเอาภาชนะ ใดออกไปได้ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไปย่อมไหม้ในไฟนั้นฉันใด โลกคือหมู่สัตว์อัญชราและมรณะเผาแล้วก็ฉันนั้น ควรนำออกซึ่งโภคสมบัติด้วยการให้ทาน เพราะทานวัตถุที่บุคคลให้แล้ว ได้ชื่อว่านำออกดีแล้ว ทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วนั้นย่อมมีสุขเป็นผล ที่ยังมิได้ให้ย่อมไม่เป็นเหมือนเช่นนั้น โจรยังปล้นได้ พระราชายังริบได้ เพลิงยังไม่ได้หรือสูญหายไปได้ อันหนึ่งบุคคลจำต้องละร่างกายพร้อมด้วย สิ่งเครื่องอาศัย ด้วยตายจากไป ผู้มีปัญญารู้ชัดดังนี้แล้วควรใช้สอยและให้ทาน เมื่อได้ให้ทานและใช้สอย ตามควรแล้วจะไม่ถูกติฉิน เข้าถึงสถานที่อันเป็นสวรรค์ โอ้โหโยม ตรงนี้ <laughs> อาตมาอ่านยาวเลยนะที่จริงข้อความก็ง่ายแล้วโยม อันนี้ เทวดาก็มากล่าวคาถาอุปมา เรือนที่ถูกไฟไหม้นะเรือนที่ถูกไฟไหม้โยมก็นึกถึงภาพกันแล้วกันเช่น มีข่าวว่าไฟไหม้บ้านไหม้ตึกที่ตรงนั้นที่ตรงนี้นะ เจ้าของก็พยายามโยมตะเกียกตะกาย ขนเอาสมบัติ สิ่งของต่างๆออกจากเรือนที่กำลังถูกไฟไหม้อยู่เนี่ยเทวดาก็ได้บอกว่า ภาชนะอันไหนที่เราขนออกมาจากกองไฟได้เนี่ยภาชนะอันนั้นก็เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้ที่ขนออกมาได้นะ แต่อันไหนที่ไม่สามารถที่จะขนออกมาได้มันก็ ถูกไฟไหม้เป็นเถ้าถ่านไปเสียหายไปไม่ได้เกิดประโยชน์นะ ฉันใดก็ดีโยมท่านบอกว่า โลกคือหมู่สัตว์ อัญชลาและมรณะ แผดเผาเนี่ย คือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลก ใบนี้มีชีวิตอยู่มีลมปราณอยู่เนี่ย ก็มีความแก่ความเจ็บความตายแผดเผาอยู่นะ ความเจ็บความตายแผดเผาอยู่ ฉะนั้นท่านบอกว่าควรนำออกซึ่งโภคสมบัติ นะ การนำโภคสมบัติออก จะนำออกยังไงโยมท่านว่าออกด้วยการให้ทานเห็นไหม เพราะว่าทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้ว นะปุญญังโจเรหิทูรังโยมบุญอันโจรนำไปไม่ได้นะ หมายว่าสิ่งที่เราให้ทานไปเนี่ย เรียกว่ามันเป็นของเรา มัน จะตอบสนองหรือว่าได้รับอานิสงส์มาเป็นของเรา ซึ่งญาติโยมก็คงจะเข้าใจดีแล้วนะตรงนี้อาตมาก็คงจะไม่ต้องอธิบายละเอียดนะว่า การให้ทานนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้ไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นของเราอีกนะแต่มันก็จะกลับมามากเป็นทวีคูณว่างั้นเถอะ ดังนั้น ชีวิตเราถูกความแก่ความเจ็บความตายแผดเผาเนี่ย การให้ทานออกไปชื่อว่านำออกดีแล้ว เพราะว่าทานที่บุคคลนำออกไปแล้วท่านบอกว่า ย่อมยังสุข เป็นผลคือว่า ย่อมมีสุขเป็นผลนะ แต่อันไหนยังไม่ได้ให้อันไหนยังไม่ได้ให้ ไม่เป็นเช่นนั้น อันไหนยังไม่ได้ให้ในที่นี้ อาจจะหมายถึงว่ายังไม่ได้นำออกจากกองไฟโยม <laughs> อาจจะถูกไฟไหม้นะบุคคลที่ไม่ได้ให้ทานเนี่ยวัตถุที่เราหามาได้นี้ ก็จะไม่มีผลเป็นสุขเหมือนกับ สิ่งของที่เราให้ไปนะ เพราะอะไรตรงนี้เทวดาบอกว่าเพราะว่า อันไหนที่เรายังไม่ได้บริจาคทานไปนี่โจรยังปล้นได้เห็นไหมเมื่อโจรปล้นไปได้เราก็ไม่ได้ใช้สอยด้วยแล้วก็ ไม่ได้บริจาคทาน พระราชาก็ยังริบได้นะเวลาพระราชา มีเจนาจะยึด ทรัพย์สมบัติของพระสนิกรราษฎรเนี่ยพระราชาก็ทำได้เราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปเรียกร้องเอาคืนมา แต่สิ่งไหนที่เรา ให้ทานไปแล้ว อย่างเช่นเราให้แก่นายกไปอย่างนี้นะ บุญที่เราให้นายกไปอ่ะมันก็เป็นบุญของเราแล้วพระราชาริบไม่ได้นะ แต่ของที่นายกได้ไปพระราชาริบไปโยม <laughs> นายกไม่ได้ใช้ แต่เราได้บุญใช่ไหมโยมเนี่ยพระราชายึดบุญเราไม่ได้นะไฟไหม้บุญเราไม่ได้โจรลักบุญเราไม่ได้ เทวดาจึงบอกว่า สิ่งของอันไหนที่เรายังไม่ได้ให้ทานนะ โจรปล้นได้พระราชาริบได้นะเพลิงก็ไหม้ได้โยมหรือว่าสูญหายไปได้นะ นี่ท่านก็บอกว่าบุคคลคือทุกๆคนนะ จำต้องละร่างกายคือตายไปนะ ตายไปแล้วก็ต้องจากทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติก็ตามเราไปไม่ได้ ผู้มีปัญญารู้ชัดคือหาทรัพย์สมบัติมาได้แล้วเนี่ยก็ควรใช้สอยโยมไม่ควรตระหนี่ ควรใช้สอยแล้วก็ควรให้ทานออกไป เพราะว่าเมื่อได้ให้ทานด้วยใช้สอยตามกาลอันสมควรด้วยก็จะไม่ถูกติฉิน คือไม่มีใครเขาว่าเศรษฐีขี้เหนียวของดีๆก็ไม่อยากกิน กินแต่ของที่ไม่ค่อยดีนะ ตนีมากขี้เหนียวมาก ทานก็ไม่ให้กินก็ไม่กินใช้ก็ไม่ใช้อย่างนี้ เศรษฐีขี้เหนียวอย่างนี้ ก็จะถูกติฉินนินทาหรือไม่ใช่แต่เศรษฐีหรอกโยมนะ คนไหนที่มีทรัพย์สมบัติเนี่ยก็ไม่อยากใช้สอยทรัพย์ ไม่อยากบริจาคทานเนี่ยก็จะถูกบัณฑิตติฉิน ถ้าเราทำเราก็ไม่ถูกติฉินใช่ไหมเราใช้ด้วยบริโภคด้วย แล้วก็บริจาคทานด้วยก็จะไม่ถูกติฉินแล้วก็เข้าถึงสถานที่อันเป็นสวรรค์ สวรรค์ในนี้คือ สถานที่น่ารื่นเริงแล้วก็มีแต่ความสุขนะมีแต่ความสุข อันนี้อาตมาจะอ่านอรรถกถาให้ญาติโยมได้ฟังสักเล็กน้อยนะ ข้อความในอรรถกถาตรงนี้ พึงทราบวินิจฉัยในวรรคที่5แห่งอาทิตตสูตรที่1ต่อไป บทว่าชรายะมะระเนนะจะนี้เป็นหัวหน้า ขออภัยเป็นหัวข้อ แห่งเทศนา อธิบายว่าโลกคือหมู่สัตว์ถูกไฟทั้งหลาย11กอง มีราคะเป็นต้น ไฟคือความร้อนที่แผดเผาสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ มีอยู่11กองนี้มีอะไรบ้างโยมลองฟังดูนะท่านบอกว่า ไฟ11กองคือราคะโยมโทสะ โมหะ ชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสอุปายาส ราคะความกำหนัดแผดเผา ย่ำยีจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายโยมนะโทสะก็แผดเผาด้วยความโกรธความอาฆาตพยาบาท โมหะความลุ่มหลงไม่รู้จริงในอริยสัจสี่ไม่เห็นโทษของกามคุณหมกมุ่นมัวเมาอยู่กับกามคุณ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรทำไปแล้วเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อะไรทำไปแล้วเป็นเหตุให้เกิดสุข ไม่รู้จักเลยโยมนะเรียกว่ามีโมหะ ลุ่มหลง แล้วก็ชาติการเกิดมาเนี่ย เป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์ต่างๆมากมายเพราะการเกิด ชราก็คือความแก่ก็แผดเผาโยม แผดเผาหนังให้เหี่ยวย่นแผดเผาผมให้งอกแผดเผา สรีระร่างกายให้แก่หง่อมลงไป แล้วก็มรณะ แผดเผาให้ตายไปโศกะความโศกเศร้าปริเทวะความคร่ำครวญ ทุกข์ก็ได้แก่ทุกข์กายโยมไฟไหม้บ้าง อุบัติเหตุบ้างเจ็บปวดร่างกายด้วยโรค หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายเรียกว่าทุกข์โยม โทมนัสก็หมายถึงความ เสียใจ ความเสียใจทางใจเพราะ พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักบ้าง ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ้างโยมเนี่ยเรียกว่าโทมนัสเสียใจเพราะลูกเพราะทรัพย์เพราะสามีเพราะภรรยา ที่มันแผดเผาจิตใจของสรรพสัตว์แล้วก็อุปายาสความเหือดแห้งใจ เรียกว่าโศก แล้วก็โศกะเลยโยมโศกะปริเทวะเนี่ยโศกะความโศกปริเทวะความคร่ำครวญ ทุกขะคือทุกกายต่างๆโทมนัสได้แก่ความน้อยเนื้อต่ำใจเศร้าโศกเสียใจแล้วก็อุปายาสความเหือดแห้งโยม อันนี้เรียกว่าไฟ11กองที่แผดเผาสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เนี่ย ในบทว่าทาเนนะได้แก่มีเจตนาในการให้ทาน ทาเนนะนี้คือเจตนาที่จะให้ที่จะบริจาคนะบทว่าทินนางโหติสุนีพะตังความว่า เจตนาอันเป็นบุญในการให้ย่อมมีแก่ทายกนั่นแหละ คือทายกก็หมายถึงผู้ให้โยม ถ้าเจตนาที่จะให้เกิดขึ้นเจตนานั้นก็เป็นบุญของทายก เหมือนสิ่งของอันเจ้าของเรือนนำออกแล้ว นำออกจากกองไฟนะย่อมได้รับประโยชน์ ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าโจราหรันติคือว่า สิ่งใดที่ ยังไม่ได้ให้ทานไปเนี่ยโจร ลักเอาได้โยม <laughs> โจรมันยึดไปได้นะเป็นต้นนะก็ข้อความในบาลีญาติโยมก็ ฟังมาแล้วนะ ว่าโจรยังปล้นได้พระราชายังริบได้เพลิงยังไหม้ได้หรือว่าสูญหายไปได้ แต่สิ่งที่เราบริจาคทานไปโจรลักไม่ได้พระราชาริบไม่ได้ แล้วก็ไฟไหม้ไม่ได้หรือว่าสูญหายไปไม่ได้ ญาติโยมก็ฟังมาก็เข้าใจดีแล้วนะข้อความในอรรถกถาก็จบไว้ได้เพียงเท่านี้แล้วก็ข้อความในพระบาลีในสูตรนี้ ที่เทวดาองค์หนึ่งได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้กล่าวคาถา อานิสงส์ของการให้ทานนะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้โยมสำหรับพระสูตรนี้ ทีนี้เวลาก็ยังมีเหลืออยู่นะอาตมาก็จะให้ญาติโยมได้ฟัง อีก สูตรหนึ่งนะ เรื่องของ อานิสงส์การให้ทานเหมือนกันโยมแต่ว่า เรื่องนี้อยู่ใน พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายจตุกานิบาตนะอยู่ในจตุกานิบาตโยมอังคุตตรนิกายจตุกานิบาต ว่าด้วยธรรมะหมวด4สุปปวาสาสูตรนะญาติโยมก็ลองฟังดูนะ ว่าด้วยนางสุปปวาสาอังคาสพระผู้มีพระภาคเจ้า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่นิคมของชาวโกริยะ ชื่อ ปัชชะเนลนิคม ในโกริยะชนบท ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองสบงแล้ว ทรงถือบาตรและจีวรเสด็จพระพุทธดำเนินไปนิเวศของนางสุปวาสาธิดาของเจ้าโกริยะ ประทับณอาสนะที่เขาจัดถวาย นางสุปวาสาอังคาสพระผู้มีพระภาคเจ้า บริบูรณ์เพียงพอด้วยขาธนิยะโภชนียาหารด้วยตนเอง ครั้นพระองค์เสวยเสร็จนำพระหัตถ์ ออกจากบาตรแล้ว นั่งเฝ้าอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง อันนี้พระนางสุปาวาสาก็เป็นพระประยุรญาติโยมเครือญาติของพระพุทธเจ้า ฝ่ายเสด็จแม่นะเสด็จแม่คือพระนางสิริมหามายาซึ่งอยู่ในโกริยะวงศ์โยม นะพระนางสุปาวาสาก็ได้ ทรง ถวายพระกยาหารแด่พระพุทธเจ้านะ ทีนี้ เมื่อพระองค์ทรงเสวยเสร็จแล้ว พระนางก็ได้เข้าไปเฝ้านั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนสุปวาสาอริยสาวิกา เมื่อให้โภชนาหารเป็นทาน ชื่อว่าให้สถานเก้าแก่ปฏิคาหกทั้งหลาย ให้สถานขออภัยอันนี้ตกไปนะโยมนะ ชื่อว่าให้สถานสี่แก่ปฏิคาหกทั้งหลาย ให้สถานสี่คืออะไรบ้าง คือให้อายุให้วรรณะให้สุขะ ให้พละ ครั้นให้อายุ แล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนได้รับอายุอันเป็นทิพย์บ้าง ของมนุษย์บ้าง ครั้นให้วรรณะ ย่อมเป็นผู้มีส่วนได้รับ วรรณะอันเป็นทิพย์บ้าง ของมนุษย์บ้าง ครั้นให้สุขะ สุขะคือสุขนะโยมนะ ครั้นให้สุขะ แล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนได้รับสุขอันเป็นของทิพย์บ้างของมนุษย์บ้าง ครั้นให้พละ แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนได้รับพละอันเป็นของทิพย์บ้างของมนุษย์บ้าง ดูก่อนสุปวาสาอริยสาวิกาเมื่อให้โภชนาหารเป็นทาน ชื่อว่าให้สถานสี่นี้แก่ปฏิคาหกทั้งหลาย โอ้อันนี้ญาติโยมฟัง ก็คงจะพอเข้าใจเนาะอาตมาจะอธิบายให้ญาติโยม ได้ฟัง เล็กน้อยนะว่าการให้อายุวรรณะสุขภละเนี่ย ก็คือว่า ทำไมการให้อาหารชื่อว่า ให้สถานสี่แก่ปฏิคาหกนะปฏิคาหกก็ได้แก่ผู้รับโยม ผู้รับอาหารของเราไปถ้าไม่ได้กินอาหารอายุก็สั้นใช่ไหมโยม <laughs> ไม่ได้กินอาหารอายุก็สืบต่อไปไม่ได้ก็อาจจะตายไวนะ แต่นั้นการที่เราให้อาหารแก่บุคคลอื่น หรือผู้รับเนี่ยเขาก็จะมีอายุยืนขึ้น นะ เราทำให้เขามีชีวิตดำรงอยู่ได้ เมื่อเราให้คนอื่นมีชีวิตดำรงอยู่ได้ตัวเราก็จะเป็นผู้มีส่วนได้รับอายุยืนด้วย นะ อายุยืนทั้งเป็นของทิพย์และเป็นของมนุษย์นะเนี่ยโยมวรรณะก็เหมือนกัน บุคคลที่ ให้อาหารก็ชื่อว่าให้วรรณะ วรรณะก็ได้แก่ผิวพรรณที่ผุดผ่องเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะ คล้ายๆต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งเนี่ยเราเอาน้ำไปรด พอมันได้ดูดซับน้ำเข้าไปที่ลำต้นของมันเนี่ยมันก็จะสดชื่นโยมมี วรรณะผุดผ่องใส หมายถึงต้นไม้นะคนก็เหมือนกัน คนที่กำลังหิวโหยอยู่โยมผิวพรรณก็เหี่ยวแห้งใช่ไหม ผิวพรรณเหี่ยวแห้ง หมดแรงอย่างนี้เป็นต้นนะ พอเราให้อาหารเขากินเขาทานเนี่ยเขาก็จะมีผิวพรรณเปล่งปลั่งผุดผ่องขึ้นมา เมื่อเราให้คนอื่นมีส่วนได้รับผิวพรรณที่ดีเราก็จะได้รับผิวพรรณที่ดี ตามที่เราให้เขาไป นะคือผิวพรรณอันเป็นทิพย์บ้างผิวพรรณของมนุษย์บ้างให้สุขะโยม คนที่ไม่ได้กินข้าวก็โอ้โหโยมจะมีความสุขแต่ที่ไหนอ่ะ ทุกข์ทรมานโยมหิวโหย เมื่อเราให้ อาหารก็ชื่อว่าให้ความสุขเราก็จะได้รับความสุขการเป็นทิพย์บ้างของมนุษย์บ้าง ให้พละก็คือกำลังคนที่ไม่ได้กินข้าว ก็หมดกำลังอยู่จะเดินก็ไม่ไหว ทำงานอะไรก็ไม่ไหวเท่านั้นแหละเพราะว่าไม่มีแรงโยมเนาะ <laughs> เราให้อาหารเขากินก็เพิ่มแรงให้เขาเขาก็มีพละกำลังขึ้นมา ตัวเราก็จะเป็นผู้มีส่วนได้รับซึ่งกำลังด้วยทั้งในชาตินี้ชาติหน้าทั้งของมนุษย์ทั้งของ เทวดา อันนี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัสอย่างนี้นะ ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่าบุคคลให้โภชนาหาร อัน ปรุงแต่งแล้วอันสะอาดประณีต มีรสแก่ปฏิคาหก ทักษิณาทานนั้นที่บุคคลให้ในท่านผู้ดำเนินตรง ผู้ประกอบด้วยจรณะผู้ถึงความเป็นใหญ่ พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงสรรเสริญว่าเป็นทักษิณา ที่รวบรวมบุญด้วยบุญมีผลมาก อันนี้พระองค์ได้ทรง ยกย่องปฏิคาหกคือผู้รับทานโยม ผู้รับทานที่มีอานิสงส์มากที่สุดนะบุญทั้งหลายที่เกี่ยวกับการให้ทานเนี่ยจะไหล ไปรวมแล้วก็สุดอยู่ที่การให้กับ บุคคลผู้ดำเนินตรงประกอบด้วยจรณะ ในนี้หมายถึงพระพุทธเจ้าโยมพระพุทธเจ้านั้นเป็น ทักษิณา เรียกว่าเป็นทักษิณาบุคคลอันเลิศคือว่าเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศที่เป็นปาติกบุคลิกทานนะการให้กับพระพุทธเจ้านั้นมีอานิสงส์สูงสุดโยมนะเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่ ดำเนินตรงประกอบด้วยจรณะพูดถึงความเป็นใหญ่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย ทรงสรรเสริญว่าเป็นทักษิณาที่รวบรวมบุญด้วยบุญมีผลมากมากที่สุดกว่าการให้แก่ใครๆนะ บุคคลเหล่าใด ระลึกถึงทักษิณาทานเช่นนั้น อันนี้คงจะโดนพระทัยของพระนางสุปวาสาเลยนะเพราะว่าพระนางก็กำลัง ถวายทานให้กับพระพุทธเจ้าอยู่ซึ่งเป็นบุคคลผู้เลิศที่ชำระทักษิณาให้บริสุทธิ์นะ บุคคลเหล่าใดระลึกถึงทักษิณาทานเช่นนั้นเกิดความยินดี ขจัดเสียซึ่งมลทินคือความตระหนี่พร้อมทั้งมูลราก ในโลก ย่อมเป็นผู้ไม่ต้องตำหนิย่อมเข้าถึงฐานะอันเป็นสวรรค์โยม สุปวาสสูตรที่7ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ อันนี้ในบาลีนะ ข้อความง่ายแล้วนะเดี๋ยวอาตมาจะอ่านอรรถกถาตรงนี้ให้ญาติโยมได้ฟังเพราะว่า ท่านมีอรรถกถาขยายท่านบอกว่า พึงทราบวินิจฉัยในสุปวาสสูตรที่7ดังต่อไปนี้ คำว่าปัจชะเลนะ เป็นชื่อนิคมของใคร บทว่าโกริยานังได้แก่ของ โกระราชตระกูลก็คือโกริยะวงศ์นั่นแหละโยมนะในบทว่า อายุงโขปนะทัตตวาได้แก่ ครั้นให้อายุ ทานแล้วคือว่าเราให้เขามีอายุยืนขึ้นคือการให้ทานของเราเนี่ยเป็นเหตุให้เขามีอายุยืนขึ้น ในบทว่าอายุสะภาคินีโหติได้แก่เป็นหญิงได้ลาภคืออายุ คือเวลามาเกิดเป็นผู้หญิงณชาติใดๆนะเขาจะได้ลาภคือจะมีอายุยืน หรือเป็นผู้เกิดมีอายุ อธิบายว่าเป็นผู้ได้อายุ แม้ในบทที่เหลือก็ในนี้เหมือนกันคือว่าเมื่อให้อายุเราก็จะได้รับอายุตอบซึ่งอาตมาก็ได้อธิบาย ให้ญาติโยมเข้าใจในตอนต้นแล้วเนาะอรรถกถาท่านก็ขยายเพียงเท่านี้โยมเนาะ สุปาวาสสูตรที่7ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ว่าบุคคลผู้ให้ โภชนาหารแก่ปฏิคาหก ชื่อว่าให้สถานสี่แก่ปฏิคาหก เมื่อให้สถานสี่แก่ปฏิคาหกคืออายุวันนะสุขภละ ทายกผู้ให้ก็จะได้รับ อานิสงส์4อย่างเหมือนกันคืออายุวันนะสุขภละ อันเป็นของมนุษย์บ้างแล้วก็อันเป็นของทิพย์บ้างโยมเนาะเวลาก็ หมดลงพอดีโยมเนาะ <laughs> ยังไงญาติโยมก็ติดตามรับฟังรายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกไปเรื่อยๆโยมนะทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้โยมสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร